สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องบ่าวอ๋อมเกษตรตามฤดูกาลนะครับ คลิปนี้จะพามาเบิ่ง กระเช้ายกอ้อยนะครับผม ซึ่งได้ เฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับปีนี้ ปีกายนี่ใส่ ลิฟต์ครับ ลิฟต์ยกอ้อยนะครับ ปีนี้ลองเฮ็ดเป็นกระเช้ายกอ้อยลองเบิ่งนะครับผม ผู้ใดจะเป็นแรงเยอะกว่ากันนะครับ ผมที่แบกอยู่นี่ก็ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยโลนะครับประมาณนี้นะครับผม เป็นรถไถ แอล สี่สิบ นะครับ ยก ใส่แล้วก็แล่นไปนะครับผมไป เทอยู่ ซาลีรถนะครับ แต่ระยะทาง ไกลเติบนะครับพี่น้องประมาณ สี่สิบเมตรนะครับ ใช้เวลา ขนไป อยู่พอประมาณนะครับพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับผม สียังบ่ทันทาเลยนะครับเอามา ทดลอง ได้หลายเที่ยวแล้วครับพี่น้องได้ประมาณหกเที่ยวแล้วนะครับสียังบ่ทันทานะครับผม ยังบ่ทันมีเวลาทาสีเลยนะครับ มาฮอดแล้วก็ถอยหลังใส่เลยนะครับพี่น้องคือบ่นะครับ คือบ่คือก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับพี่น้องครับ บ่ผิดบ่ถูกนะครับผมเกษตรเกษตร ช่วยกันพัฒนานะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับผม สงสัยหม้องใดนะครับ สิช่วยกันไปนะครับผมชาวเกษตร นะครับผม ที่บึ้มมาลงนะครับผม ต้อง รถไถจอดบ่ซันนะครับพี่น้องล้อหน้าอยากต่ำนะครับก็เลยดำบ่ได้นะครับต้องเอามือดำซอยนะครับบาง จังหวะ เทแล้วก็ ล็อก สลักนะครับผม พอก็เสียบไม้ เสียบไม้กันอ้อยตกไว้นะครับก็เรียบร้อยนะครับผมเสร็จสิ้นในการเทอ้อยนะครับ ไปครับผมเอาเที่ยวไม้นะครับบัดนี้ ครับผมเป็นงานครอบครัวนะครับเฮ็ดกันอยู่ สามคนนะครับ สองคนเป็นผู้ขึ้นอ้อยนะครับผมถ้าพอทาเลี้ยงอ้อยนะครับ กับซาลีรถแก่เฮานะครับผมประมาณ ได้ประมาณสามตันนะครับสามตันหานะครับผมแก่ไป ขายนะครับ ลงเสร็จก็ ลบไปเอาใหม่นะครับ ลองเบิ่งนะครับผมคิดค้นกันไปนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเฮ็ดเกษตรนะครับผม ผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดนะครับอยากเอาไป เฮ็ดตามก็ บ่แพงนะครับผม ทักมาคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ นี่ครับ ครับพี่น้องสียังบ่ทันทานะครับผม <laughs> ว่าจะทดลองแล้วก็สิทาสีนะครับ ทดลองไปแล้ว สิสองไร่แล้วนะครับผมยังบ่ทันทาสีนะครับ ถ้าได้ตัดอ้อยแล้วก็ขึ้นยาวเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ จอดปึ๊บนะครับ เอาหางลงก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องความสูงนะครับ แบกใส่นะครับ